สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม เอากับมื้อนี้ครับผม มาพบพ้อกันตอนดึกๆครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ5 ทุ่มแล้วครับผม แต่ว่ามื้อนี้แอดนอนบ่หลับครับ บ้ารู้สึกว่ามันขาดอีหยังไปสักอย่างหนึ่งนี่เนาะต้องมีอีหยังฝาก FC รอบดึกจักหน่อยครับผม
ก่อนนอน
ค่ะ ค่ะ
ก่อนสินอน
ส่ง
เนาะส่ง FC เขานอนจักหน่อยหนึง แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่ามันแปลกๆไปอยู่จักหน่อยหนึงไอ้บุญพระรวยไปใส่นี่ฮะ
ค่ะ เอาลูกนอนค่ะ
ฮะ
เอาลูกนอน
เอาลูกนอน
ค่ะ
เพราะลูกอ่อนตีเดี๋ยวนี้ฮะ
แม่น พ่อลูกอ่อน
เอา
<laughs>
เล่าเป็นพอลูกติดตีฮะเมียไปใส่คือเป็นหยังคือบ่มาเบิ่งลูกนี่ฮะ
เมียนั่งอยู่นี่ค่ะ <laughs> เมียนั่งอยู่
<laughs> เมียนั่งอยู่นี่ว่าติ
ค่ะ
เอาบ่เป็นหยังครับ
ค่ะ
มื้อนี้ไอ้บุญบอกว่าเมื่อยแห้งครับ
ค่ะ
เว้าบ่ไหวแล้ว
ค่ะ
จบกันที่อาจารย์ไข่เม็ดเดียวว่าซั่นเพราะว่าเว้าต่อไปบ่ได้แล้ว ถ้าเว้าต่อไปนี่รับค่ากล้องครับผม
ค่ะ
รับกลางอากาศว่าซั่น
ค่ะ
เนาะเอากับบ่เป็นหยังครับผมมื้อนี้เดี๋ยวคนมีโชคสิมาส่ง
ค่ะ
FC ขอนอน
ค่ะ
คนเดียวก็ได้
ค่ะ
เนาะเดี๋ยวคลิปนี้ครับ มีแนวทางตัวเลขของอาจารย์สมานมาฝากมาตอนนี้
ค่ะ
อาจารย์สมานทรัพย์เจริญ
ค่ะ
ครับผม มองไว้เลยครับ อาจารย์สมานทรัพย์เจริญเนี่ย เลขวิ่งเม็ดเดียว
ค่ะ
หลังจากที่เขานำเสนอไปนะครับ หลายต่อหลายงวดครับสำหรับเลขวิ่งอาจารย์สมานทรัพย์เจริญครับ
ค่ะ
ยังบ่เคยหลุดจักงวด1 ปี 1 ปีมาแล้วครับ ยังบ่หลุดจักงวดเลยครับผม แล้วที่สำคัญครับผม เลขวิ่งเม็ดเดียว
ค่ะ
นี่สำคัญเลย เลขวิ่งเม็ดเดียวนี่
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวแอดจะบอกจักหน่อยนึง เลขวิ่งเม็ดเดียวเนี่ย เพิ่นจะให้วิ่งมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่ว่าตัวที่บ่หลุดเนี่ย ให้เร่งไปที่ในส่วนของเลขบน
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เลขบน เลขล่างเนี่ยจะมีหลุดบ้าง
อืม
เป็นบางงวดครับผม แต่ว่าเลขบนเนี่ย เลขวิ่งจะบ่หลุดเลยครับผม ให้วิ่ง7 ออก417เนาะ
ค่ะ
ให้วิ่ง5ออก05
ค่ะ
นะครับสำหรับอาจารย์สมานทรัพย์เจริญครับผม แล้วก็ ล่าสุด งวดที่ผ่านมา นี่ออกอย่าง3ตัวบน
อ่าเนี่ยงวดที่แล้วล่าสุดบ่ค่ะ
ล่าสุดเลย
594
594ค่ะ
594ครับ
ค่ะ
ข้างล่างออก14
ข้างล่างออก14 อาจารย์สมานทรัพย์เจริญให้วิ่ง
ค่ะ
บนที่9
พอมันออก594นะคะ
ครับ
อืม
โดยปกติแล้วเนี่ย หลายๆสำนักเนาะ
ค่ะ
แนวทางตัวเลขครับผม
ค่ะ
เพิ่นจะให้ ตัวเลขเนี่ยถึงแม้จะเป็นเลขวิ่งเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าจะมีตัว เด่น ตัวรองแล้วก็ตัวกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าสำหรับแนวทางของอาจารย์สมานทรัพย์เจริญครับ บ่ต้องเด่นครับบ่ต้องรอง เนาะแล้วกะ บ่ต้องกันครับ เอาไปเลยตัวเดียวครับ ให้วิ่ง9ออก94ให้วิ่ง5ออก
ค่ะ
05ให้วิ่ง7ออก17นะครับ
อืม
หลังจากที่คลิปก้อนหน้าเนาะ คลิปก้อนหน้าเนี่ย ทาง ทีมงานเนาะหลายๆช่องครับผมก็นำเสนอ ตัวเลขวิ่งของอาจารย์สมานทรัพย์เจริญไปแล้ว ครับผมบนวิ่ง3ล่างวิ่ง6 สำหรับงวดวันที่
ค่ะ 16
16 สิงหาคม
ค่ะ
2565ครับผม ซึ่ง อาจารย์สมาน เพิ่นกะ ที่ฮู้กันเนาะเฮาก็นำเสนอกันไปแล้ว เพิ่นเป็น สิเรียกว่าจังไดล่ะถ้าชาวบ้านเนี่ยเขาสิเอิ้นว่าหมอดู
ค่ะ ค่ะ โหราศาสตร์บ่ค่ะ
แม่นแต่ว่าถ้าจะให้เว้าแบบ ภาษาที่เป็น ทางการแหน่จักหน่อยเขาเรียกว่าโหราศาสตร์
ค่ะ
นะครับอาจารย์สมานนี่
อืม
จบ ด้านโหราศาสตร์
ค่ะ
มาโดยตรงครับผม เนาะ ปัจจุบันครับผม อาจารย์สมานหลักๆของเพิ่นเนี่ย เพิ่นสิเบิ่งพวกโงเ่เฮงบ้างเนาะแล้วก็
ค่ะ
ดูดวง
จ้ะ
ครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้นำเสนอ ในส่วนของเพิ่นไปอยู่แล้วก็เบอร์โทรก็โชว์ให้แล้ว คลิปนี้ ก็สิบ่ให้เบอร์โทรดอกครับคลิปเก่าๆก็จดจำกันไว้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเฮาสิมาเว้าในส่วนของตัวเลขของเพิ่นครับผม หลังจากที่คลิปล่าสุดที่ออกครับผม ให้ในส่วนของตัวเลขวิ่งไปแล้ว คลิปนี้ครับ หลังจากที่เคลียร์ในส่วนของงานของเพิ่นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์เพิ่นกะ มีเวลานะครับ มาคำนวณในส่วนของสูตรนะครับ ผสมผสานกันหลายๆสูตรนั่นแหละ นะแล้วก็ได้ข้อสรุปออกมาแล้วครับผม ในส่วนของตัวเลขจับชุดครับ เลขจับคู่ เพิ่นให้มาแล้วล่าสุดสดสดร้อนร้อนๆวันนี้ นะครับ หลังจากที่ได้ข้อมูลมาครับผม ที่จริงว่า จะเฮ็ดคลิปมืออื่น แต่ว่า เดี๋ยวเขานำเสนอเลย ครับ เป็นมือนี้ครับผม สำหรับ แนวทางของเพิ่นนะครับ FC หลายท่านติดตาม เพื่อที่จะได้เลขวิ่งของเพิ่นเนี่ย เอาไปจับนะครับ เข้าให้ไปแล้ว เมื่อวานนี้แหละนะครับไทยแอดจำบ่ผิดครับผม แล้วกะ ในส่วนของตัวเลขจับชุดครับ อาจารย์สมานจับมาให้แล้วครับผม ในส่วนของ เลขบนครับผม จับมาให้แค่2หาง เนาะ ในส่วนของเลขล่างครับ หางเดียวโคโลเลย เอาเดี๋ยวเราก็มาเบิ่งกันเนาะครับ เดี๋ยวแอดโชว์ให้เบิ่งเลย อ่ะ เดี๋ยวซอยเบิ่งกล้องในเด้อครับ ชัดเจนบ่เดี๋ยว FC เพิ่นสิบ่เห็น ครับ ตอนนี้ก็มีในส่วนของ รวยไม่เลิกนะครับ กับเซียนน้อยพารวยนะครับ เบิ่งหน้าจออยู่ ชัดเจนบ่ครับ อ่ะเดี๋ยวยับจังหน่อยแอดก็จำบ่ได้กันตัวเลข เห็นปะ อ่ะโอเคอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขยายหน้า
อ่ะชัดเจนเนาะ
ค่ะ
อ่ะชัดเจนเดี๋ยวกสิได้อธิบายให้ฟังเลยครับผม อ้าวอาจารย์สมานทรัพย์เจริญเนาะงวดวันที่ 16 สิงหาคมเนะ2565 ครับผม บนวิ่ง 3 ครับผม จับ 3 ตัวบน 357 ครับ แล้วก็ 367 นะครับผม เพื่อที่จับให้เลขเป็นเลข 3 ตัวเด้อถ้าจังใดกะล่องไปเบิง ตัววิ่งคือ 3 ครับผม แต่ก็แปลกอยู่ครับผม เพราะว่า เลขวิ่ง 3 นี่โดยปกติสำหรับตัววิ่งของอาจารย์สมานเนี่ย เพิ่นจะมาหลัก10หรือหลักหน่วยครับ
อืม
โดยปกติแล้วจะมาหลัก10หรือหลักหน่วยนะครับแต่ว่าจับให้ในส่วนของเลข3ตัวเอามาไว้หลักร้อยอันนี้ก็สงสัยอยู่คือกันครับผม
จะเป็น763หรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นไปได้
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นเลข3เนี่ยให้จับไปที่หลัก10กับหลักหน่วยเด้อ
ค่ะ จ้ะ
นะครับเพิ่นเอามาไว้หลักร้อยให้ครับผมอันนี้ก็บ่ฮู้คือกันว่ามันจะเป็นเคล็ดอีหยังสักอย่างหรือเปล่าหรือว่าจังไดเนาะ
ค่ะ
หรือว่าเพิ่นเอามาจับไว้ให้หลักร้อยแล้วก็ให้ FC เอาไปพิจารณาก็เป็นไปได้คือกันให้ว่าบุญไผบุญมัน
ค่ะ
เอาไปว่ากัน
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นไปได้คือกันครับผมเพราะว่าโดยปกติแล้วนี่แหละงวดแรกที่เห็นที่เพิ่นเอาตัววิ่งมาใส่หลักร้อยโดยปกติแล้วตัววิ่งเนี่ยจะไปอยู่หลัก10กับหลักหน่วยครับผม
กินยาพิษบ้างวัน
อาจารย์สมานบอก
กินยาปิดฟ้า
เออ
อันนี้ <laughs> กะบ่ฮู้นำเพิ่นคือกันครับเพิ่นให้มาจังซี่ก็รู้สึกว่าแปลกอยู่คือกันเด้
ค่ะ
ทั้งโดยปกติตัววิ่งเพิ่นเนี่ยเพิ่นจะให้มาหลัก10กับหลักหน่วยแต่ว่างวดนี้ให้เอาตัววิ่งเนี่ย
ว่าตัวของปกติ
มาใส่หลักร้อยครับ
763แค่นั้น
การลองเอาไปจับเบิ่งเนาะ
ค่ะ
อาจจะเป็น53 57 นะครับ63
อืม
73จังซี่ก็เป็นไปได้คือกัน
ค่ะ
นะครับอันนี้คือในส่วนของเลขบนเด้อ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวต่อไปมาเบิ่งในส่วนของเลขล่างครับผมในส่วนของเลขล่างครับให้วิ่ง6มานะครับให้วิ่ง6จับคู่หางเดียวครับเห็นเขียนมา2คู่เนี่ยเป็นเลขตัวเดียว
ค่ะ
เนาะเป็นเลขตัวเดียว
อืม
นะครับแต่ว่าจังไหนก็อยากแนะนำนิดนึงครับผมในส่วนของเลขล่างเนี่ยจะมีเขาไม่หลุดมีเขาไม่หลุดสลับกันไปเรื่อยๆนะครับงวดที่ออก53อาจารย์สมานจับให้35ออกตัวกลับ
ค่ะ
นะครับสำหรับงวดที่ออก53แต่ว่างวดที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยเลขล่างหลุดเลยครับทั้งตัววิ่งแล้วก็ทั้งตัวจับคู่นำนะครับแต่ว่านี่ครับบนสำคัญเลขวิ่งบนไม่เคยหลุด1ปีไม่เคยหลุด
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นก็ อยากแนะนำว่าเล็งมาที่ส่วนบนนะครับ บาดนี้มาเบิ่งครับผม ในส่วนของเลขวิ่งบนวิ่ง3วิ่ง3เข้ากับเลขกำลังวัน 16 สิงหาคม 2565 ครับผม เลขออกวันอังคารครับ เลขกำลังวัน สีมีอยู่ 305 นี่คือเลขกำลังวันของวันอังคาร อาจารย์สมานจับ ตัวเด่นมาตรงกับเลขรางวัลอยู่ที่3
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเลข3เนี่ยถ้าหากตามมุมมองของแอดครับผมคนมีโชคนี่ล่ะ
จ้ะ
คิดว่า บ่มาหลักสิบ ก็ต้องมาหลักหน่วยครับ เป็นหลักร้อย บ่ได้
อืม
นะครับ นี่คือวิเคราะห์ตามมุมมองของแอดคนมีโชคครับผม
ค่ะ
แล้วก็ไปตรงกับอีกหลายสำนักครับผม สำนักไหนแน่ ตอนนี้คือ พ่อกระนวลมันปะ
ค่ะพ่อกระนวล
พ่อกระนวลให้ยังมา
ให้435ค่ะ
พ่อกระนวลให้335มันปะ
ค่ะ435
พ่อกระนวลเนี่ยไม่ใช่สายคำนวณ
ค่ะแต่ว่าฝัน
แต่เป็นสายฝันแม่นครับผม
ค่ะ
พ่อกระนวลนี่
แมนค่ะ
โอ้หลายงวดแล้วดิพี่พ่อกระนวลให้มาก
หนูจำได้นาทีงวดนี้งวดที่7ค่ะ
งวดที่7ไม่เคยหลุด
ค่ะแมนค่ะ
พ่อกระนวลครับฝันแม่นอีหลีงวดเมื่อกี้นี่14ออกตรงๆครับพ่อกระนวล
แมนค่ะ
งวดนี้พ่อกระนวลให้มา435
ค่ะแล้วก็ล่าง40ค่ะ
ล่าง40 สำหรับพ่อกระนวลครับผม
จ้ะ ค่ะ
นะครับนี่คือ ไปตรงกับพ่อกระนวลคือกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของ53นี่จะเป็นอาจารย์ไข่เม็ดเดียว
ค่ะแมนค่ะ
นี่สำคัญเลยครับอาจารย์ไข่เม็ดเดียว
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ไข่เม็ดด่วนอาจารย์ไข่เม็ดเดียวเนี่ย ให้มา563
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
563บานี่563อาจสิบ่ตรงกันในส่วนของเลข3ตัวเนาะ
ค่ะ
แต่ว่า2ตัวนี่5เนี่ยเห็นบ่36 35ครับเพราะฉะนั้น เลขเมืองดีๆเด้อ
ค่ะ
หลัก3เนี่ย บ่มาหลักร้อยแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
แมนค่ะ
10กับหน่วย
ค่ะ
นะครับ มีสำนักใดอีกที่ตรง
อ่า
มีอีกปะ
มีสองสำนักสองสำนักค่ะแม่นค่ะ
หลักๆเนาะ หลักๆ 2สำนักที่แม่นโอเคครับผมเอา
ค่ะ
นี่ครับ ให้ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
ค่ะ
สำหรับแนวทางตัวเลขของอสมานถ้า FC ท่านใด มักวิ่ง เอา3ไปเลยครับผม คิดว่า จากสถิติ1ปีบ่หลุดนี่งวดนี้ก็บ่น่าจะหลุดคิดว่านะครับตามทัศนคติของแอดครับผม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเลข จับคู่ อาจารย์สมานให้เลขวิ่งแม่นครับแต่จับคู่นี่ บ่ค่อยเข้าปานใด
ค่ะ
เนาะครับเนาะ <laughs> ยึดที่เลขวิ่งของเพิ่น
ค่ะ
นะครับเอาโอเคครับผมกะ พอสมควรครับผม
ค่ะ
ชัดเจนเนาะ
โอเค
เอา แล้วคลิปนี้สำหรับตัวเลขของอาจารย์สมาน อาจารย์สมานให้มาแค่ รอบเดียวบ่มีโค้งสุดท้ายบ่มีโค้งแรก นะครับบ่มี ต้องติดตามต่อเนื่องนะครับหลังจากได้เลขจับคู่มากสิจบแค่นี้ครับผม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสรุปตัวเลขของอาจารย์สมานกสิมีเพียงแค่นี้ครับผม
ค่ะ
ก็ให้เอาพิจารณาเบิ่ง นะครับอย่าลืมว่าสำหรับแนวทางนะครับสำหรับตัวเลข
ค่ะ
ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
ค่ะ
นะครับเนาะ ตัวเลขสิเข้าสิหลุดอันนี้ก็คือเพิ่นกับบ่ฮู้คือกันครับผมเพิ่นคิดคำนวณตามสูตรของเพิ่นนะครับเพราะฉะนั้น ก่อนการลงทุนพิจารณาใช้สติพิจารณาให้ดีๆครับผม สำหรับที่นี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับผม ฝากตอนไว้ ส่งนอน
ช่วงก่อนนอน
ครับส่งเข้านอนรอบดึกครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ดีค่ะ